สามสี่ห้าหกเจ็ดเต็มพี่น้องเอ้มาตัวลืน่นเอาอีกเอาได้แต่ช่องเต้มวันนี้ปั่นกรับผลงานของนายพานเพิ่นวันนี้สุกให้คำน้อยสุดยอดเลยสุกให้คำน้อยขั้นแค้วแล้วคำน้อยห่างหมูป่าทุกคนเอ้ หากหมไหนี่ทุกคน,น,อนบอบอบ่อไพิกายุ่มหาไม่ทามันเขาไ่ได้เห็นไหน,นพิน่นขึ้นมายุ่มเลยพอดีเดบิงเบ่งดูเบิงบ่งเบิ่งดูทางไหนเบิ่งดูอ้ปมันือาตอนนี้กับปีงน,นกกินเข้าเลยได้ทุกคนนี่ นกกำลังสุกไม่พิโรงเลยงูน้อยกินกินงูใหญ่ทุกคนด้วยนี่ชุดแล้วเกินบ่ได้เลย พีน่นำก้อนมาดนิครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมดสุกู๊ตสกคนเมื่อน,น,นี้มาอยู่กับซองบาทองมิวสิกค,คือเขาพี่น้องเลยเมื่อนี้ยบาทองในตื่นมาประมาณสามโมงเช้าพี่น้องสิไอซีได้ออกเดินทางไปลัดเช้าอยู่ทีห่างจากบ้านบาทองกัประมาณห้าสิบกิโลเมตรพี่น้องเลยและก็สิได้เดินทางแต่เช้าเมื่อนี้ พือสีหอดพุ้นประมาณห้าโมงเช้าพี่น้องเพราะว่าเส้นทางที่เราไปเมื่อก่อนนะนะไปกับโมงของบ่าวทองที่ว่าไปช่วงพ้นตกอันนาต้นแต่ว่าตอนนี้กับแดดและประมาณช่วงมือกับเส้นทางก็คือสีไข่ใ,ในยนนึงเอาจาังใดกับไปหลุนเราไปติดตามครับสมน้ำกันเลยบันนี้ แ,กแตกหน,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 นึ่งนะทุกคนเอยเนี่อยู่บนนี้เดี๋ยวเราไปเก็บน้ำกันอีกตัวหนึ่งยังหงอยู่ทุกคน ตัวนึ่งแล้วตัวหนึงนยังห้องทุกคนเลยเจ้าบอาจะข้าไปไปจอบมึงก่อน แตกช่องนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปเก็บน้งกันเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาได้ยินมันเลนอยู่บางทีมันตายบางทีมัน,มนบ่ตายเขาเดี๋ยวเขาซิเขาไปเบิ่งน้ำกันคือซีบตายแล้วทุกคนเลยหนา่าเสียดายผ่าดอ,าอีกแล้วก็หอกนิ้วมันเหนียวขนาดเลยทุกคนขันว่าบะถึกจุดสำคัญเนี่ยโอ้บะได้ได้มันซ้ำ น,นี่ก็ถือคักเลยนะคือพอดังปกปิดยินเสียงมาแล้วชัดๆแล้วก็หยุดแต่ว่าไม่เห็นเลือดมันทุกคนเลยโอ้ผ่าดอีกแล้วบัหนี่เจอหอยสางอยู่ทุกคนเลยเอาได้ยินมันอยู่ใน,นพี่เสียงมัน หักใบไม้ดูหักกกไม้กกหักกกหักทุกคนเป็นตะยานทุกคนในแสงปานี่นี่หอยตีนมันทุกคนเลยนี่หอยบักง่ายมาทุกคนด้วย ก็แม่ไหม้ทุกคนถากทุกคนด้วยนี่มันดูดเลือดเอาจนว่าอิ่มเลยจนเต็มท้องมาเลยคือปีกนี่ทุกคนแต่ว่าโตมันหน่อยนี่ทุกคนเลยบ่อทองก็เคยเห็นนี่แหละดีรู้สึกว่ามันเป็นเย็นๆเลยก็มาบ่ายเบิ่งโอ้ยแตกบาทที่สามเลยทุกคน ยิงนกกินหมากไม้ทุกคนเลยบูบอนกอีกยัรรงไปเหมือเมื่อคาแตกสามบาททุกคนน,น,กนี่น,นกเขาทุกคนเลยนกเขากินหมากไม้ พักก่อนทุกคนเลยไปแต่เ้าห้าก็แปกสามบาททุกคนตอนนี้ก็แปลกมุงเครื่องเลยเพราะว่าคิดนี่เห่ากับโบหูจักป่าบันไดทุกคนเลยนี่ก็บโบหูจักที่ว่าบันไดที่ว่าสัตว์อยู่หรือว่ากระหอกย่นอ่ะบันไดมันมีหมกัมกหมอกหมกัมกไม้เลยเห่ากับโบหูจักเห่ากับเลาะไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ค่อนข้างยากที่จะได้เจอมันทุกคนถ้าว่าจะเป็นเขตบ้านเห่านี่ เทาก็น,น่าจะแตกลาบาทอยู่ไลยอันนี้ฮะก็แตกสามบาทได้แต่ซองบาทบาทบาทที่สองฮะผ่าท,ทุกคนเลยเดี๋ยว่าหนังพักในนึงเลยวก็สิเลาะต่อทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ประมาณ11โมงละทุกคนเลยเดี๋ยวฮอร์ซีออกไปหาในพานอีกผู้นึงก่อนแล้วก็สีกินเขากินนำ้ำแล้วก็สีได้ออกหาเลาะหิงกระหอกต่อทุกคนเดี๋ยวฮอร์ซีไปหาเล่าเดี๋ยวฮอร์ซีไปหาในพานเราเล่าสีมานโมบุนี่สีได้จักเตม็มโมนี่ในพานเพิ่นได้หลายมโมนี่ โอ้มันเป็นโก,กมันมุนิได้จากเต็มมุนอหนึ่งสองสาสห้าหกเจ็ดเต็มพี่น้องเยอวยบาตลืน่นเอาอีกเอาได้ไดแต่ซองเต็มมนิปัน่นกับผลงานของนายพานเพิ่นมุน,นิสุขในคำน้อยสุดยอดเลยสุในคำน้อย ขันแค่แล้วกระโม่โอ้โหบลาเนบลายมันบบมีมกงในกันหน้าอย่างน่ะกระบกระบมีมากระโบโบเห็นเป็นมาเนี่ยมันคือเชิื่องเดยพอได้ยิ่งดูอ้าตอนนี้กับปีงนกกินข้าวแล้วได้ทุกคนเลยเน,นี่นกกำลังสุกไปพี่น้องเลย มามามากินข้าวน้ำกันทุกคนปีงนกปีงนกในผานเพิ่นนะบวกินข้าวมาอนีิพุ่นเพิ่นเพิ่นได้ก็หอกลายแล้วเพิ่นบวกกินข้าอ้อวี่เพิ่นดีใจได้ก็หอกแล้วบวกกินข้าวในผานนอกมัน หลังจากเอากินเขาอิ่มแล้วเอกกระิเดินทางต่อไปนี่ไปหาอยู่ห้าก,กินต่อทุกคนค่อยๆเลาะไปและจนมาประมาณห้าโมงหาโมงปลายแล้วสิออกอยู่ที่บ่อนเขาจอดรถดจากไว้ทุกคนเลยมาหอยโมป่าทุกคนเลยนี่ซ้ำหอยงั่วหน่อยทุกคนปุ๊บสีนิว้ว ตีนกุดทุกคนด้วยเปลืองหนึ่งอ้สงสัยจะถึงเหวซาวบานเพิ่น,นี่เบืองหนึ่งอะ่ะบ่มีตีนเลยกินน้ำก้อนปาเนีอ๋อเย็นคักบนในพัน

ตตประมาณเดืนเดอนนงนสองแห้งหนามเลว่าแห้งไวแท้เดือนนึงเดือนเดือนสองยังไยน่ยนงออาง,นางูทุกคนดนี่กัดกันเองมันนี่โบจักว่างูสนิทยังไง ทองสีสีดำกับสีขาวาสีดำา,า,าดำน่น่าจะเป็นงูกระบาหรือว่างูมีผิษในทุกคนแต่ว่างูสีขาวเนี่ยก็เป็นงูแบบน่าจะบม่มีพิษดอกงูน้อยกินงูใหญ่ทุกคนเลยนี่ แล้วขื้นบ่ได้เลยห่างหมู่ป่าทุกคนเลยนี่บ่อต่อห่างไม่ไหมนี่ทุกคน,นบ่บ่บๆไพศิกานุ่มหาไม่ทางมันเทาบ่ด้เดี๋ยวเราลองเอาขอนยินมาทิมใส่ก่อน

ในพานเพิ่นคุณมายุ่มเลยพี่เบิ้งดูเบิ้งเบิ้งดูทางในเบิ้งดูให้เบิ้งแน่ให้เอฟซีเบิ้งแนยลายสั้นทุกคนเคยามวว่นุกว่า่างนตัวนี้ก็หางหมู่ป่าทุกคนเลย เดี๋ยวตัวตนี้มันเก่าแล้วทุกคนน่าจะเป็นทางปีกายนี่ทุกคนเลย บันนี้ก็สิได้กลับได,ได้ทุกคนเี่เพราะว่าตอนนี้ก็บสิบเจ็ดโมงปลายแล้วทุกคนเดี๋ยวเฮาสิออกไปหาบอนที่ว่าาเจอดรถจักรเมื่อยแลยโอ้ลุบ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 มาหนิ <c oughs> ได้แต่ซองแต้มพี่น้องเอยโอกาสหน้าแก่มือไม่โอกาสหน้าสรุปแล้วมื่อนี้เฮาได้ซองแต้มทุกคนเลยแตกไปสี่บาทแต่ว่าได้สองขานไปสอง เขากัเลาะมืดมืออยู่ได้มื้อนี้ไดแต่ว่าบ่เจอกระหอกจักโตเี่นองเลยเจอแต่ซีโตแลวกัเข้ากับบกคุนเส้นทางปันใดและก็บกคุนว่ากระหอกมันอยู่มางใดรือว่าเข้ากับหักกะมาช่องเท่อนี่แต่ว่าในผ่านนอดเพื่อนก็เคยมาประจำเพื่อนกระไดหลายกว่าเฮ้ามื้อนี้เพื่อนได้เจ็ด แต,แต่บอวทองมาสุดก้อนกันได้เิดคือกันและกับเหล้าก็ได้สองแต่ว่าบาททองมาชุดตีสองนีนได้ได้สองแต่ว่ามันก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไดทุกคนแต่ว่าก็น่าเสียดายอยู่ด้ทุกคนเพราะว่าเขาเดินทางไกลนี่กัคันว่าได้ลายก็น่นาจะดีใจอยู่แต่ว่าเบาเป็นยัง มือหน้าถ้ามีโอกาสเท้ากระซิมาแก่มือไม่ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็เช่นด้จบเพียงเท่านี้เลยทุกคนโอกาสหน้าพอทำไม่สำหรับคลิปนี้นนนล,นละขอขอบใจแลาขอบคุณเอฟซีที่ติดตามช่องบ่าวทองมิวสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองในทำคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้อง